คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขโพสต์ผลงานกากของพรรคเพื่อไทยหลังจากโหวตรับร่างพรบสร้างเสริมสันติสุขของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งไม่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วพรรคเพื่อไทยเคลมเป็นผลงานในทันทีนิรโทษกรรมครั้งนี้ปลดบ่วงพันธนาการทั้งเสื้อแดงและเสื้อเหลืองที่เคยต่อสู้ห้ำหั่นกัน สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ ชีวิตโดยไม่ตรงกับความเป็นจริงเพราะในบรรดาคนเสื้อแดงที่ถูกดำเนินคดีหลังรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้า นั้นถูกจองจำและได้รับโทษกันทุกคนไปแล้วชีวิตของพวกเขาพังทลายไปหมดสิ้นการนิรโทษกรรมให้กับพวกเขาในครั้งนี้จึงไร้ความหมายโดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกันกับม็อบราษฎร หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม คนเป็นคดีตามพรบการชุมนุมและพรกฉุกเฉินเป็นความผิดเล็กน้อยซึ่งถูกศาลตัดสินและรับโทษกันเกือบทุกคนไปหมดแล้วแต่มีประโยชน์สำหรับแกนนำคนเสื้อแดงที่เป็นนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งที่ได้รับโทษไปแล้วและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเมื่อได้รับการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ก็สามารถกลับสู่ตำแหน่งการเมืองได้ส่วนประชาชนคนเสื้อแดงนั้นติดคุกติดตารางไปเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งก็สิ้นชีวิตไปหลายคนแม้แต่คนของพรรคเพื่อไทยไม่โดนคดีม หนึ่งหนึ่งสอง อย่างประสิทธิ์ชัยศรีษะและยศวริศชูกล่อมก็ได้รับโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจึงเป็นการได้รับนิรโทษกรรมที่ไร้ความหมายสำหรับสองคนนี้เรื่องที่พรรคเพื่อไทยควรเคลมผลงานได้เต็มที่ก็คือกลุ่มคนเสื้อเหลืองในคดีปิดล้อมกรุงเทพยึดทำเนียบรัฐบาลยึดสนามบินล้มการเลือกตั้งเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะเท่ากับลดทอนความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเสื้อเหลืองกับพรรคเพื่อไทยลงไปได้คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเกิดขึ้นจากการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อต้านการรัฐประหารเป็นคดีการเมืองอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองเพื่อให้ได้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคือผลผลิตจากการต่อสู้ของพวกเขาเหล่านั้นแต่ทว่าพรรคเพื่อไทยกลับละทิ้งที่จะคืนความยุติธรรมและสันติสุขให้กับพวกเขาเหล่านั้น
โอเคเราก็พอจะคาดหวังได้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้นะคะ คือความหวังเล็กๆเนี่ยบางทีมันก็ยังรู้สึกว่า มันทำให้เรามีแรงที่จะทำอะไรต่อไป แต่มาวันนี้เนี่ยดิฉันคิดว่า พวกเขาเนี่ยนะคะ พยายามทำให้พวกเราที่พยายามสู้ทุกอย่างผ่านวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยของ รัฐสภานั้น หมดศรัทธา นะคะแน่นอนมันมีคนกลุ่มหนึ่งล่ะที่พยายามที่จะ สู้ด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมของระบอบประชาธิปไตยมีนักการเมืองที่พยายามที่จะใช้เวทีนี้ที่จะให้เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดแต่ก็มีนักการเมืองกลุ่มใหญ่เลยที่ทำลายศรัทธาของประชาชน คิดดูนะคะเลือกตั้งมาสองปีถามว่าประชาชนได้อะไรบ้าง จากการเลือกตั้ง จากนักการเมืองที่สัญญากับประชาชนทุกอย่างว่าจะทำอะไรสารพัดก่อนเลือกตั้งมาวันนี้แม้กระทั่งเรื่องที่เล็กที่สุดเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแก้กฎหมายอะไรเลย แต่เป็นเรื่องของประชาชนตัวเล็กๆพวกเขายังไม่กล้าที่จะทำฉะนั้นคุณอย่าไปหวังเลยว่าเขาจะกล้าทำอะไรที่มันใหญ่ไปกว่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญปฏิรูปกองทัพปฏิรูปกฎหมายเรื่องสิทธิเสรีภาพทั้งหลายแหล่งประชาชนก็จะไม่เกิดขึ้นภายใต้บรรดาพรรคการเมือง ที่วันนี้ลงชื่อ ร่วมกันโหวตไม่ยอมรับร่างพรบนิรโทษกรรมของประชาชน พวกเขา ในวันนี้ได้เขียนประวัติศาสตร์ให้กับการเมืองไทยรวมถึงประวัติศาสตร์ของตัวเขาเองด้วย ประวัติศาสตร์ที่ชี้เห็นว่า รัฐบาลพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั้นละทิ้งประชาชน ไม่สนใจที่จะใช้เวทีนี้ในการที่จะฟื้นฟูสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเลย พวกเขาทำให้เห็นให้เราเปรียบเทียบได้นะคะว่าเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเองต่างหาก รัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ที่มาจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กล้าที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับนักศึกษาประชาชน ผู้นำนักศึกษา สิบแปด คนได้ออกจากคุกประชาชนจำนวนหลายพันคนได้ออกจากป่าโดยไม่ถูกดำเนินคดีอาญา ถามว่าสถานการณ์การเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั้น มันเบากว่าปัจจุบันงั้นเหรอเทียบกันไม่ได้เลยนะคะพวกรุ่นพี่ที่เป็นคนเดือนตุลา น่าจะเข้าใจน่าจะจำบรรยากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ดีคือมันแค่สองปีหลังจากเกิดเหตุการณ์หกตุลาสถานการณ์การเมืองไทยขณะนั้นมันร้อนแรงมากรัฐไทยเองอยู่ในภาวะที่แพนิคมากว่าจะไปรอดไหมเพราะประเทศเพื่อนบ้านก็กลายเป็นคอมมิวนิสต์กันไปหมด พื้นที่หลายจังหวัดในประเทศไทยกลายเป็นพื้นที่สีแดง ที่ประกาศให้คนทั่วไปห้ามเข้า พคทมีพลังมากยิ่งขึ้นหลังการปราบปรามนักศึกษา หก ตุลา แต่ ผู้นำอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวาในขณะนั้นก็ตัดสินใจ ว่าจะใช้แนวทางทางการเมืองในการแก้ปัญหาด้วยการนิรโทษกรรมให้กับนักศึกษาปัญญาชนกรรมกรชาวนาที่เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แล้วไงคะ สี่สิบเอ็ด ปีให้หลัง เราจำประวัติศาสตร์ช่วงนั้นยังไงมีใครกลับไปด่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ไหมว่าเป็นคนทำให้รัฐไทยอ่อนแอลงทำให้สถาบันอ่อนแอลงทำให้การเมืองแตกแยกทำให้ชาติล่มสลาย ไม่มีประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นถูกเขียนว่า เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของรัฐบาลทหารที่ใช้แนวทางการประนีประนอมใช้การเมืองนำการทหาร ประนีประนอมให้ประชาชนที่คิดต่างตัวเองสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ แล้วมันก็ยิ่งทำให้รัฐไทยหลังจากนั้นเนี่ยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้นะคะเป็นสิ่งที่น่าอายมาก ที่รัฐบาลพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเอง กลับทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลทหารไม่มีความกล้าหาญทั้งที่ถามว่าสถานการณ์การเมืองไทยขณะนี้มันร้อนแรงมาอยู่ในภาวะที่ราชาติจะแตกสลายไหมก็ไม่ ชนชั้นนำมีอำนาจที่เข้มแข็งมากๆในขณะนี้ การนิรโทษกรรม ประชาชนที่รวมข้อหาการเมืองเข้าไปโดยเฉพาะอย่างมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันไม่ได้เป็นการกำลังจะเปลี่ยนกฎหมายอะไรทั้งสิ้นแต่พวกเขาเองต่างหากที่ไร้ยางอายเห็นแก่ตัว ตบัดสัตว์ ทอดทิ้งประชาชน นี่เป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเขียนให้เขาให้ตัวเองในวันนี้นะคะแล้วเราจะจดจำไว้ว่าณวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด บรรดาคนที่มาจากประชาชนมาจากการเลือกตั้งประชาชนทอดทิ้งประชาชนและเอาตัวรอดช่วยเหลือกันเองช่วยเหลือพวกกันเองนะคะที่พยายามครั้งหนึ่งพยายามที่จะทำลายระบอบประชาธิปไตยด้วยการออกมายึดเมืองพยายามก่อให้เกิดภาวะรัฐล้มเหลวขึ้นแล้วก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจกับประเทศมากมายด้วยการยึดสนามบินยึดสถานที่ราชการ เขาพยายามช่วยพวกเดียวกันช่วยคนที่ทำลายเศรษฐกิจของชาติอย่างมากทั้งที่คนเหล่านี้ยังไม่เคยจ่ายเงินชดเชยให้กับประเทศชาติแม้แต่บาทเดียว